สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำสังขยาไข่วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยหอมมันหวานน้อยค่ะทำเสร็จแล้วก็สามารถนำมาโปะหน้าไข่คู่กับข้าวเหนียวมูนได้เลยนะคะ เตรียมกะละมังผสมมาค่ะ ใส่ไข่เป็ดลงไปสามฟอง ตอกลงไปทีละฟองนะคะ เพื่อเป็นการเช็คดูก่อนว่าไข่เน่าหรือเปล่า จึงจะใส่ลงไปได้ แล้วก็ใช้เป็นไข่ไก่อีกสามฟองค่ะ ใส่รวมกันนะคะ เพราะว่าไข่เป็ดนะมันแข็ง ไข่ไก่เนี่ยมันอ่อน พอใส่รวมกันแล้วเนื้อสังขยาของเรามันจะได้นุ่มละมุนลงตัวพอดีค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วสุดท้ายก็คือหัวกะทิ สามร้อย กรัมค่ะ ใช้ใบเตย สิบ ใบนะคะ ลงไปขยำ ใบเตยเนี่ยจะช่วยขยำให้ไข่แตก แล้วก็ช่วยให้น้ำตาลเนี่ยละลายด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ขยำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขยำแรงๆได้เลยค่ะ ให้ทุกอย่างละลายให้ดีเลย พอละลายดีแล้วเราก็นำไปกรองผ่านกระชอนนะคะ กรองเอาใบเตยทิ้งไปเลยค่ะ ได้อย่างนี้แล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ เตรียมหม้อซึ้งมาค่ะ แล้ววันนี้วิก็ใช้เป็นกะละมังนะคะ ใครจะใช้เป็นชามกระเบื้องก็ได้ค่ะ อ่า เทกรองลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื้อสังขยาของเราจะได้เนียนๆ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วนำไปขึ้นนึ่งได้เลย วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ให้เราใช้ไฟอ่อนในการนึ่งนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที ครบเวลาแล้วปิดแก๊สแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ สังขยาไข่ของเรา ปิดแก๊สใหม่ๆเขาจะฟูอยู่นะ แล้วเขาก็จะค่อยๆยุบลงมาค่ะนำออกจากความร้อนเลยนะคะ แล้วก็รอจนกว่าจะเย็นตัวลง เราจึงใช้ช้อนตักขึ้นมาค่ะ โปะบนหน้าข้าวเหนียวมูนนะคะ เนี่ยค่ะ ขายคู่กับข้าวเหนียวมูนได้เลย ใส่กล่องขายค่ะ หรือใครจะทำกินเองก็ได้นะคะ ใครทำกินเองก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับสังขยาไข่หวานน้อยค่ะ หอมมันกะทิขึ้นมาเลยล่ะค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ทำขายได้แน่นอน ข้าวเหนียวมูนอัญชันนี่วิก็สอนไว้แล้วนะคะ ไปหาดูกันได้ค่ะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ